สวัสดีครับกลับพบกับพวกเราช่อง
อา โอ้
อาทิตย์ Channel วันนี้นะครับเราจะมาทำ
Channel
Reaction นะครับเนื่องจากว่ามีเพลงใหม่เพลงหนึ่งของวง TREASURE นะครับกำลังออกมา
โอ้โห
TREASURE เนี่ยเราเคยทำไปแล้วคลิปหนึ่งพูดนิดหนึ่งก่อนพวกนี้อาจจะยังไม่ค่อยรู้ไง
วงเทช
TREASURE เนี่ยเป็นวงน้องใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์มาเมื่อประมาณไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็มีเพลงโอ้โหออกมาสองเพลงก็ปังทั้งสองเพลงเลยเพลงนี้ก็ออกปุ๊บทำปั๊บให้มันทันกับช่องอื่นเพราะว่าช่องอื่นเขาก็เป็นกันอย่างนี้แหละเออแล้วก็ต้องทำตามกัน
อืม
เอา
ทำตามๆกัน
ด้วยความที่เราแบบเออเป็น fanboy แต่ไม่ได้เป็นถึงขั้นทือเมนะครับทือเมนี่คือชื่อแฟนคลับขอบอกว่าวันนี้เป็นวันที่พิเศษนิดนึงครับเพราะวันนี้เราได้มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับเป็นผู้ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปัญหาร่วมอุปสรรคด้วยกันมานะครับกว่าจะฝ่าฟัน
ครับ ฝาฟัน
พวกเราเนี่ยฝ่าฟันอะไรด้วยกันมาเยอะนะครับก็เลยเนี่ยแหละจะพาทุกคนมารู้จักกับเพื่อนเราอีกแก๊งนึงเกินไปเยอะแล้วมันถึงเวลาที่ต้องมา
ใช่ครับ
react แล้วว่ามันกูคิดว่ามันต้องดีมากแน่ๆเลยที่ผ่านมามันคือมันปังนะสองเพลงเลยไงมันเป็นของเกาหลี
พูดไปก่อนนะครับผมไม่เคยฟังเพลงเกาหลีนะครับผม
เออ
อันนี้คือเปิดเปิดโลกอีก
พามาเปิดโลกอีกโลกหนึ่งว่าแบบสังคมเคป๊อปเป็นยังไง
ใช่ ใช่
นอนมาเนโมเทนี
เขา
มิชากาดานามิชากาเนี่ย เริ่มโอ้ย
มาเป็นทะเลแสดงว่าออกแนวเอ่อ
อ่ามาเป็นทะเลแสดงว่าออกแนวแล้ว
ออกแนวอะไรวะ
ไม่รู้
โอเคนะว่า
จะบ้าเหรอ
เฮ้ย อุ้ยแต่ดนตรีดีว่ะ
อุ้ยสวยจัง
แต่ชอบดนตรีดนตรีของวงนี้เด้อ
เสียงกีตาร์ใช่ไหม
เอ้ยหน้าหล่อหน้าหล่อทุกคนเลยดิ
ใช่ไหมถูกไหมคิดเหมือนกัน
หน้าแบบเออหน้าหล่อทุกคนเลยอะ
อ๋อนี่ออกแนว อ๋อมันเป็นเสียงกีตาร์ใช่ไหมนี่ไอ้จังจังจัง เออ
วัยรุ่นบ้านเขากับวัยรุ่นบ้านเรานะ
โอ้
ผมคนละสีเลย
ป้าทำไมหน้าหล่อหน้าสวยกันขนาดนี้วะไม่ใช่แค่หล่อนะสวยด้วย
หน้าตาดี อืม
ฉาก
โอ้ฮารุโตะเห็นฮารุโตะแล้ว โอ้โห คือมันมีทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีในเนี้ย
อ๋อ
เออเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง อันนี้ก็ญี่ปุ่นนะที่แรปนะใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยนั่นก็คือเท่อะ
อืม ป้า
ชอบฉากมันอ่ะ
ฉากดีมากเลย
เฮ้ย ชอบฉากเขาอ่ะ
อืม อุ้ยฮารุโตะเมื่อกี้ฮารุโตะแรป
ฉากสวยสวย
อุ้ยแต่ว่าทำ เอ็ม วี ดีมากเลยชอบ
รูปสวยอ่ะ
อ่ะมีเมื่อกี้มีเห็นคู่จิ้นไหมเห็นคู่จิ้นไหม
เห็นเห็นเห็น
จุบกันเมื่อกี้จุบกัน
เห็นเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
ฮาร์ดอีกขึ้นน้ำข้างหลังเมื่อกี้เท่ใช่ไหม
เดี๋ยว
นะทำได้ละ
เคยฝึกเต้นไหม มันยากไหมอ่ะ
ชอบอะชอบชอบชุดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ท้ายคลิป
เย่เย่
โอ้โหกำหัวใจ เนื้อเพลงต้องเป็นแนวแบบอกหักแน่นิดนึงแหละกูว่า
แล้ว
เดี๋ยวมันไม่มีหลักการแล้ว
เล่นน้ำเล่นน้ำ
โอ้ยเท่ชิบหายเลยอีจักรยาน
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยแต่มันเปลี่ยนฉากเยอะมากเลย
เนี่ย
แต่ฉากโคตรสวยเลย
คอสตูมทำงานหนักด้วย
ดี
อืม
ไม่ไม่ใช่
เสื้อคนละเสื้อเลย
แต่ก็คุ้มค่านะ
อืม
เอ็ม วี ดี ดูไม่ทันว่าใครเป็นใครอ่ะ จริงๆอ้าวจบแล้วเหรอ
โอ้โหโคตรเร็ว
คือเรา <laughs> พูดนิดนึงก็คือคือสองคนนี้ไม่เคยรู้เกี่ยวกับเกาหลีเลยแหละ
ใช่ครับไม่รู้เลย
แม้ก็ไม่ใช่แค่วงนี้นะเว้ยวงอื่นมันก็ไม่รู้ถูกไหมเออแต่ว่าเราก็อยากที่จะเอาเพื่อนเรามาทำ
ใช่
react พร้อมกับเราจะได้มาดูว่าคนที่ไม่เคยดูเกาหลีมาก่อนกับคนที่ดูเกาหลีบ่อยๆ react ร่วมกันจะเป็นยังไงอ่ะอันนี้ในความรู้สึกแรกที่เห็นก่อนเป็นยังไงพูดโดยรวมก็ได้
หรอ
หล่อหล่อคือ
ไม่แต่แบบมันเป็นความรู้สึกแบบ feeling แรกอะไม่ใช่แค่หน้าตารวมๆ
เออใช่
เอ็ม วี ก็แบบหล่อเออเท่อะเออ
เออ
อ๋อ
อันเนี้ยคือแบบความรู้สึกแรก
ความรู้สึกแรกอ่ะนี่อันทัน
แต่ว่าถ้าแบบมาเจาะลึกก็ต้องแบบพูดอีกที
อ่ะเดี๋ยวค่อยเจาะลึกเดี๋ยวค่อยเอาพูดโดยรวมก่อนนะ
อืม ความรู้สึกแรกเหรอคิดว่า
อืม
เอ็ม วี เขาถ่ายออกมาสวยแล้วก็แท็บดี
เออคือเจฟินเนี่ยมันจะเป็นการทำงานที่ผ่านมาเจฟินมันจะเป็นสาย production อะสายแบบตากล้องอะไรเงี้ยบักเจฟินนะนะ
ใช่
อ่ะทีนี้มาพูดในแง่ของเราบ้างความรู้สึกแรกคิดไม่ทันหล่อชิบหายเลยหล่อแบบ
ใช่หล่อหล่อจริงแบบ
หล่อจริงหล่อแบบเออ
หล่อไม่มีอะไรกัน
หล่อแบบ ไม่แล้วประเด็นคือเหมือนคัดหน้าตามาทำ
ใช่ใช่แล้วแบบคล้ายๆกันหมดเลย
เออเอาตรงๆเมื่อกี้ผมขอพูดตามความเป็นจริงเลยเมื่อกี้ดูไม่ทันจริงๆดูดูไม่ทันว่าใครเป็นใครคือแบบจะมีคนที่มีเอกลักษณ์จริงๆอย่างเช่นฮารุโตะเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเขามีเอกลักษณ์สำหรับเราแล้วเราเห็นแล้วเราจำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าคนอื่นเราจำไม่ได้จริงต้อง
ตัดตัดเร็ว อืม
ตัดเร็ว
ขอพูดต้องขอโทษทึมเมย์ทุกคนด้วยนะครับที่แบบเราจำไม่ได้หรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวลองมา recap กัน
ก็แบ่งอาจจะแบบ
เนี่ยจำชื่อน้องไม่ได้อีกแล้วเชื่อไหมว่าอายุอ่ะพี่เจ้าสองสามปี
สองสามปี
พวกนี้อายุเท่าไหร่สิบห้าสิบหก
สิบหก
สิบหก
เนี่ยอายุแบบสิบแปด สิบเก้ายี่สิบช่วงเนี้ยเออแต่ว่าเป็นอายุน้อยที่มีประสิทธิภาพเข้าใจไหม
อ๋อ
ใช่
มันก็มีหลายวงในเกาหลีแหละที่อายุไล่เลี่ยกันประมาณนี้วงนี้เป็นอีกวงหนึ่งที่การเต้นการร้องมีประสิทธิภาพกว่าเขาจะได้เดบิวต์อ่ะสองปีนะเว้ย
เพราะ กว่าจะได้เป็นวงอะไรอย่างนี้
กว่าถูกต้องเด็กอายุเท่านี้แล้วทำได้ขนาดนี้คือถือว่าดีนะเทียบเท่ากับไอดอลรุ่นพี่อ่ะพูดถึงนะ พยายามจะหาเยดำให้เจออยู่นะเนี่ย
นี่ใครนี่
จำชื่อไม่ได้จริงๆขอโทษ มันใช่วงไหมวะมันใช่ TREASURE ไหมวะใช่แหละแต่ว่า look ดูดีขึ้นมากเลยอะหน้าคมขึ้นมากเลยอะ
หัวใจชุดนี้
อืม performance ดีอะชอบ
ใช่ไหม
โอ้ยมันเป็นคนละสไตล์กัน
ป๊าดหน้าคือสวยแต่วะ
เอ้ยมันมันมันเป็นคนละสไตล์กันเลยแต่ละคน
อ่ะมีคู่จิ้นแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นคู่จิ้นยัง
อ๋อเห็นเห็นเห็นเราเมื่อกี้
เออ
อ๋อ
แต่จำชื่อไม่ได้
ชอบไอ้ฉากน้ำ
ชอบฉากน้ำข้างหลังจริงๆเลย อ่ะเมื่อกี้เนี่ยฮารุโตะ
อืมไหนนี่คนนี้หล่อใคร
เราเบิ้ลแหละกูว่า
ก็หล่อเออก็หล่อหมดอะ
เราเบิ้ลละ
เออหล่อหมดเลย
เออ
เราเบิ้ลละเอ้า ทำไมกูหาเยดำไม่เจอวะคนนี้ฮารุโตะนี่คนนี้ไม่หาเยดำไม่เจออ่ะอันนี้น่าจะมาชิโฮะมั้ง โอ้เจอเยดำแล้วเจอนิดหนึ่งแล้วเจอนิดหนึ่งแล้ว
สลับกัน
ชอบความที่อีกอันหนึ่งของเขาที่เขาเอาภาพจากโซเชียลมีเดีย story ไอ จี อ่ะเห็นไหมเมื่อกี้
อืม เห็นเห็น
อ๋ออ๋อ
เขาเอาวิดีโอจาก Story ไอ
อ๋อไอ
จี อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ create อีกอันหนึ่งของ เอ็ม วี นะครับ ที่นำสิ่งที่มันเป็นที่นิยมหรือว่า in trend ในปัจจุบันเข้ามาใน เอ็ม วี ด้วย ถือว่า creative ทำงานดีมากนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยนี่นี่นี่เห็นปะอันนี้คือภาพจากอะไรเฮียเปลี่ยนฉากเยอะมาก ดูไม่ทันเลย
อ๋ออันนี้
อันนี้ก็คือภาพจาก
แอปเหรอ
แอปซึ่งแอปตัวนี้เป็นภาพของ
มันมีหัวใจอะไรตรงนี้ด้วย
Line Camera
อืม
หน้าจอของ Line Camera เลยปุ่มอย่างนี้เลย
อืม
เปลี่ยนฉากเยอะจริง เดี๋ยวหาเมนตัวเองอยู่นะ ขอดูแป๊บหนึ่งเมื่อกี้คือน้ำหอมแน่เลย
ไอตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้
หัวใจแดงๆเมื่อกี้คือน้ำหอม
ใช่เหรอ
น่าจะใช่นะ
ดูสิ
หึน้ำหอม
ช่วยกันดูสิ
ดูไม่ทัน
โอ้
เนี่ยใช่ไหมใช่น้ำหอมไหม
อ๋อ
ใช่เหรอ
น้ำหอมปะ
ไม่ใช่เป็น
ไม่รู้ว่าใครรู้ก็ช่วยมาบอกคอมเมนต์หน่อยนะครับ
เป็นแก้วที่มีน้ำแดงๆอยู่ข้างใน
<laughs> เขาน่าจะสื่อถึงน้ำหอมปะผงกระจายออกมา
ออกมา อืม
ไม่รู้นะอันนี้เดาไหม
ต้องถ่ายมันต้องถ่ายเยอะมากเลย
<laughs> หาไม่เจอ
ยี่เจอแล้ว โอ้ คือจบการ recap ไปก็ได้
อืม
อ่ะขอพูดเลยในคลิปก่อนๆเนี่ยเหมือนเขาจะให้เยดำออกมาเยอะกว่านี้ความรู้สึกนะแต่อันนี้คือเราไม่ได้โทษทางสังกัดหรือว่าโทษทางค่ายนะที่ให้เยดำออกมาน้อยคือมันเป็นเรื่องดีแล้วแหละที่ให้ทุกๆคนน่ะได้ออกมาหน้ากล้องบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคลิปก่อนเรารู้สึกว่าเราเห็นเยดำเยอะกว่านี้เพราะเราเป็นเมนเยดำไงพูดตรงๆเราพูดไปในคลิปที่แล้วแหละพูดตามความเป็นจริงเนาะอันนี้ก็คือต้องขอโทษไว้ก่อนนะครับคือถ้าพูดถึงความเป็นจริงเนี่ยเยดำแบบหน้าไม่ได้เป็นพิมพ์นิยมของเกาหลีเป็นพิมพ์นิยมของไอดอลเกาหลี
อืม
แต่ด้วยความสามารถของเยดำพัฒนาตัวเองจนทุกคนยอมรับในความสามารถว่าครบทุกด้านและปัจจุบันน่ะเยดำเปลี่ยนไปมากหน้ามันก็ยังคงเดิมแหละแต่ความมีเสน่ห์ของเขาอ่ะ
อืม
มันขึ้นเยอะมากเพราะว่าตัวแฟนคลับของเยดำเองก็เพิ่มขึ้นเยอะเช่นกันนี่คือเราต้องขอพูดในแง่ของเราก่อนนะครับขอแสดงความคิดเห็นในมุมของตัวเองก่อนว่าตัวเองเป็นเมนเยดำไงก็เลยรู้ข้อมูลกับเยดำเยอะกว่าชาวบ้านหน่อยแต่คนอื่นในวงเนี่ยก็ดีเหมือนกันทุกคนดีหมดแหละกว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้เขาต้องอดทนอยู่กับการที่ไม่ได้เดบิวต์มาตั้งสองปีอ่ะโอ้โหมึงสองปีนานมากนะ
นานนี่
ซึ่งเราก็นับถือในทุกๆคนของ TREASURE เลยนะว่าเก่งเยี่ยมดีมีความสามารถหน้าตาดีอีก
อืม
เออครบคือครบแต่ว่าเราก็ขอพูดเยดำเยอะหน่อยนั่นแหละตามที่เพราะเพราะว่า
<laughs> ก็เมน
เออก็เมนเยดำไง คือคลิปนี้เราพยายามมองหาเยดำหลายรอบแล้ว แต่แบบมันต้องเจาะจริงๆอ่ะถึงจะเจอจริงๆอ่ะพอพูดในความรู้สึกนะครับ ไม่รู้ว่าถูกผิดอะไรยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยไปก่อนกัน คลิปนี้ก็เหมือนจะดันให้คนอื่นออกมาหน้ากล้องเยอะขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ค่ายทำถูกแล้วในความรู้สึกเรานะ แต่ว่าไม่รู้ว่าความจริงหรือว่าสิ่งที่ถูกต้องจริง ๆ มันเป็นยังไง อันนี้ก็คือพูดในมุมมองในแง่ของเรา
ความคิดเห็น
ความคิดเห็นนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษทุกๆ คนไว้ก่อนนะครับอ่ะออกความเห็นกันก็ได้อ่ะ
ในฐานะของมือเบส
ยังไม่ได้ฟังเยอะขนาดนั้น แต่ก็ก็เป็นแนวแนวเกาหลีอะ
เขาเรียกอะไรนะ trap ปะ
ถ้า trap อะมันก็จะ trap ใช่ไหมแต่เกาหลีอะมันก็จะมีความ อาร์ แอนด์ บี บ้าง
อ่าทีนี้คุณในฐานะนักร้อง vocal
อ่า ฐานะมือ ในฐานะมือกีตาร์ดีกว่า เพราะว่า
<laughs> มือกีตาร์และ vocal
vocal จริงๆ ไม่
ช่ำ
ก็มือ
สามารถ
ชอง
การร้อง <laughs>
ไม่สามารถจะไม่ได้ช่ำขนาดนั้น
ไม่ได้ช่ำขนาดนั้น
ถ้าให้พูดในฐานะของนักดนตรีแล้วกัน
อ่านักดนตรี
เพลงนี้มันก็แตกต่างจากเกาหลีที่เคยฟัง
ที่เคยฟังมา
นิดนึงคือมันไม่ได้เยอะขนาดเฮ้ยเพลงนี้มันไม่ใช่เพลงเกาหลีแต่ว่ารู้สึกว่าแบบมันแตกต่างนะ เอ็ม วี อ่ะคือรู้เลยว่าทำละเอียดมาก
เออ
ทำละเอียดแบบ
ละเอียดมาก
มากๆเพราะมันเปลี่ยนฉากเยอะมากแล้วก็คือแบบต้องถ่ายเยอะมากคือแบบแค่ดูก็เหนื่อยแทนแล้วอ่ะ
เออ นี่แค่ดูก็แค่ดูก็ช็อกก็เหนื่อยแล้ว
ใช่คือนึกไม่ออกเลยว่าคนถ่ายอ่ะจะแบบว่าเหนื่อยขนาดไหน
เออ
เรื่องเพลงก็คือแบบมันไม่ได้ติดหูแต่ว่ามันเพราะอ่ะมันเพราะแบบเราไปฟังเรื่อยๆเราไปฟังต่อเราไปฟังแบบเออเออจะจำเพลงนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ย่
อืม อ่า เรื่อยๆได้ เออ อาโอเคจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ recap ของพวกเราจริงๆก็อยากจะบอกชื่อวง <laughs> เพราะว่าจะเปลี่ยนชื่อวงก็ไม่ให้เปลี่ยนทีนี้จะให้ติดตามช่องใหม่จะติดตามยังไงทีนี้
คือตอนแรกว่าจะเปลี่ยนชื่อ ตอนแรกมันมีชื่อวงแล้วว่าจะเปลี่ยนแต่มันแบบชื่อมันแบบ
เออ
งั้นเดี๋ยวไปไอจีเก่าไว้แล้วกันครับผมก็ตาม
ใช่ ก็อยากจะฝากทั้งวง TREASURE นะครับแล้วก็ฝากพวกเราด้วย
วง ArtTeech
ใช่ก็ฝาก TREASURE นะครับไว้อ้อมอกอ้อมใจหลายๆคนด้วยนะครับเพราะรู้สึก
เพลงดีอะเพลง
เพลงดีรู้สึกว่าเพลงดีนะครับเพลงดีจริงเพราะว่าเราเองก็เป็นนักดนตรีด้วยเราก็ต้องเรียนรู้ในการ
ฟังหลายๆแนว
ตี
ใช่เหรอถูกต้องแล้วก็ต้องเรียนรู้ดูศิลปินหลายๆแบบเพื่อที่จะเอามาพัฒนาตนเองหรือว่าเป็นแบบมันอาจจะเกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาวงของเราด้วยเพราะว่าเราก็มีวงอยู่ด้วยถูกป่ะขอบคุณสำหรับทุกคนที่มาติดตามแนะนำติชมอะไรกันเนี้ยสำหรับคลิปนี้นะครับด้วยความเป็นมือใหม่เรื่องนี้นั่นก็ไม่รู้ว่าจะมีผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยทุกๆคนนะที่นี้ด้วยเพราะว่าเราก็ไม่รู้จริงๆว่ามันจะผิดพลาดอะไรตรงไหนไงก็พูดไปทุกคลิปแหละว่าเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาแนะนำหรือว่าติชมด้วยการที่เป็นมิตรไม่อยากให้มาติ
ใช่เราต้อง อืม ที่อคติ
ด่าหรืออคติไม่มีเหตุผลอะไรอย่างนั้นนะเออถ้า
ใช่เราต้องการเหตุผล
ใช
ด่าได้แต่ต้องมีเหตุผล
่ ถูกต้องใช่ใช่ครับถ้าไหนที่มันเรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมหรือว่ามันไม่ดีเกินไปเงี้ยเราก็ขออนุญาตลบคอมเมนต์นั้นทิ้งนะครับแต่ว่าถ้าไหนที่ติแบบได้ครับติมาเลยเออติดีติมาเลยครับเรายอมรับแก้ไขแน่นอนครับผมให้ขอเป็นมิตรกันก็พอนะครับอ๋อ
ตีดีๆ ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
เออแล้ว
อย่าลืมนะคะ
แล้วฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับไว้แจ้งเตือนเวลาที่เราทำคลิปใหม่ๆนะครับเพราะว่าในช่องเนี่ยมีรายการอีกเยอะเลยมีคนอีกเยอะเลยที่จะมาออกนะครับแล้วก็จะมีรายการร่วมกันกับพวกนี้แหละสุดท้ายก็คือฝากนี่แหละฝาก ไอ จี พวกเราทุกๆคนไว้ด้วยนะ
ฝาก
ครับ
ครับ
ฝากทุกอย่าง
ฝากทุกอย่างนะครับฝากทุกอย่างเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
สวัสดีครับ
ดีครับบ๊ายบาย